ไหวเปล่าไหวเปล่า โอ้โห ถอยยังเซียนครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม อยู่ที่สุพรรณครับ ในวัดกาญจนารามอำเภอ อะไรนะลูกพี่
หนองยะไซครับพี่
หนองย่าไซ นะครับกับงานบุญสายบุญสายบรรทุก รถบรรทุกสายบุญ โซนสุพรรณสิงห์บุรีอ่างทอง อยุธยานครปฐม
ยังจอดรออยู่บนถนนนี่เพียบ
ยังเหลือเยอะครับ
เดี๋ยวรถพ่วงนะ ฮัลโหล
มาแม่ลูกเลยครับคันนี้ เอาต้นไม้หักแล้ว
รถพ่วงนะครับดับเสร็จแล้วออกเลยนะครับคันที่ถอยออกไปออกไปเลยนะครับ โดนแล้วก็
กำ ท่อประปาแตกแล้วครับ นี่ เอารถพ่วงออกไปก่อนครับ สีเอฟเฟกต์ตัวนี้ โอ้โห ไหวไหม
วันนี้ดีใจนะครับมาเจอกับพี่น้อง วันนี้
รถเยอะครับ เกือบ100 คันได้
หมู่บ้านหนองจิกก นะครับที่วันนี้พี่น้องนะครับชาวบ้านนะครับ มาดูแลต้อนรับนะครับกับพวกเรานะครับเราก็ ขอขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้อาหารมองดูแล้วนะครับเตรียมต้อนรับกับพวกเรานั้นเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับที่เห็นแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวข้าวนะครับ มันมีมากมายนะครับ คนใดนะครับที่เสร็จแล้ว
โอ้ยโอ้ย <laughs> ใจเย็นลูกแม่ โอ้โหฝุ่นคลุกเลย ตัวนี้เป็นหินคลุกครับ ไม่ใช่หินก่อสร้างนะเนี่ย นะครับ หินปรับพื้นที่ครับ เทเต็มนี่เลย
นะครับคณะกรรมการวัดนะครับก็
มากันแล้วครับโอ้โหรถไฟรถไฟ
ไม่ต้องเดินไปน้ำข้างนอกนะครับเตรียมไว้เป็นจุดๆเลยครับเดี๋ยวให้น้องๆมาเดินนะครับเดินเข้าไปภายในข้างในนะครับ แค่วันนี้มีการต้อนรับขนาดนี้นะครับพวกเราก็ดีใจแล้วครับ
โอนเงินไปว่ะ
นะครับ
ทำงานมั้ง
และเลย สวยดี F18 หรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่อบตนะครับที่อำนวยความสะดวกนะครับในเรื่องการ โบกรถนะครับชี้แจงรถว่า
เสียงโหดมาก
นะครับ จะรถดั้มเสร็จนะครับวิ่งผ่านหน้ารถยนต์นี่เลยนะครับแล้วไปอ้อม นะครับแล้วก็ไปจอดด้านในเลยนะครับมีอบตครับโบกแล้วก็ชี้ตลอดนะครับส่วนอันนั้นนะครับเข้าไปจะไปรับข้างในก็ไม่ได้นะครับข้างในก็มีที่รับ
ยาวไป ยาวไปยาวไปเลย
เอาโบกรถสิบล้อเข้ามาเลยครับสิบล้อโบกเข้ามาเลย
แค่นี้ก็หล่อแล้วอ่ะ
จะไปข้างในมันจะไม่อั้นกัน
อ๋อ
โบกเข้ามาเลยครับโบกเข้ามาเลยแบบนั้นเลย โบกนะครับ โบกมานะครับ เข้ามาเลยครับ
ที่จอดอาจจะแคบหน่อยครับ เสียงโหดมากคันนี้
ท้ายไปด้วยนะเว้ยไอ้คันหน้าก็จะออกไอ้คันหลังก็จะเข้านะระวังนะเกี่ยวกันนะ
มา
ตรงนี้มันจะแพง ไปครับค่อยๆไปครับพี่น้องค่อยๆครับคุณครับคุณ
ส่วนใหญ่จะเป็น10 ล้อครับ
ครับค่อยๆไปครับ
โอ้โหทางหนืด
จอดข้างในนะครับมีอบตนะครับ
FM1J
อ้าวนี่ตายใช่ไหมครับ ตายเรื่องสิหรือยังไง
อ๋อ
ตายเข้าได้ไหม
ขอบคุณชาวรถบรรทุกสายบุญทุกคนนะครับที่มาร่วมทำบุญกันในวันนี้ครับ
กดเลยครับเดินหน้ามานี่ก่อนเลยครับเดี๋ยวไปนะเดี๋ยวเข้าไปจอดเดี๋ยวจอดตรงกำแพงก่อน
โอ้โหไฮดรอลิกขาดได้ดิ
รถกระบะคันนี้เลย
สุดยอดครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ปรบมือให้หน่อย
แล้วค่อยลงมาดัง
นี่แหละที่สังคมต้องการ
ดูท้ายด้วยครับดูท้ายกันด้วยนะครับ
ไป จอดได้ครับ
ครับโอเค นะครับเดี๋ยวจบแดง
ยังมาเยอะครับ นู่น ยาวเหยียดไปถึงถนนลาดยางนู่นเลย มาดูคันต่อไปครับโอ้โห ท่อ สุดจัดประหลาดบอก มา นี่แหละคือสวรรค์ของวัยรุ่นครับ <laughs> โอ้โห เปิดไฟล้อมเปิดไฟล้อม นี่ครับเปิดไฟล้อมครับ ฟูโซ่ไฟเตอร์ครับ รหัสอะไรนะตัวนี้ FN 527หรือเปล่า
ขอบคุณนะครับ
FN อะไรสักอย่างนี่แหละผมลืมครับลืมนะ
ขบวนนะครับ
เขาห้ามใช้เสียงครับนะ มีหวอ4ตัวนั่นนะ เสีย ขอทอดนิดเดียวอ่ะ <laughs>
ไปเขาไม่ได้บอกว่าให้เหยียบได้ เหยียบได้
นิดเดียวแหม
ถ้าตรงนั้นมันขึ้นไหนขึ้นไป
นี่ครับตรงนี้เริ่มยุบแล้วครับน่าจะเทตรงนี้ก่อน
ครับแล้วก็รถไปจอดด้านในเลยนะครับเดี๋ยวจะมีรถกระบะครับเข้ามา
ขอบคุณทีมงานโซนสิงห์บุรีครับวัยรุ่นบางระจันนะครับ
ครับเดินหน้าไปเลยครับทยอยไปครับ
มาไกลมาก เล่อ๋อยก ส่วนใหญ่จะเป็นหินคลุกนะครับไม่ใช่หินก่อสร้างครับ
เติมไฟธรรมดา
น่าจะตันละไม่เกิน200ครับ ตันเท่าไหร่หินแถวนี้ปะพี่
นี่ก็ขอขอบคุณนะครับทุกหน่วยงานทุกงานนะครับทุกบริษัทนะครับที่นำรถบรรทุก
ตันเท่าไหร่ครับรู้ไหม ตันละ100เหรออ๋อ
ผมเลย
ไม่เกิน200ละ
อยู่ที่ทุกคนนะครับที่เป็นคุณที่คุณน้อยนะครับแต่บางที่ ที่ฟังที่ โตครับ ออกมาได้โดยพอครับ มารอที่วัด
ก็มีอาหารการกินอยู่ฝั่งโน้นครับเป็นโรงทานนะครับ ชาวบ้านก็ มากันเยอะครับอยู่ฝั่งโน้นครับส่วนใหญ่
นะครับ โอ้ครับพี่น้อง นะครับ ครับน้องท่านไฟนะครับน้องท่านไฟสุพรรณบุรีนะครับน้องท่านไฟ คุณก็ไม่มีหรอก คุณยังไม่มีนะครับแต่วันนี้ความร่วมบุญนะครับในใจพี่น้อง ถึงจะโอ้ ไฟชาร์จก็ไม่ต่อ
หาที่จอดเอาเองครับผม
อันนี้ใครกลับบ้าน
วันนี้นี่บรรยากาศดีมากครับแดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ ฝนก็ไม่ตกครับ เลยอปพลเราก็นี่ครับอำนวย ความสะดวกให้ ตลอดเส้นทางเลย
เหยียบแล้วเหยียบ
F18 แล้วซูโม่
อยู่กินไม่บอกนี่ดู
มา รถยังเหลือเยอะครับ โซนสุพรรณถือว่าจัดกันบ่อยมากครับ
พี่น้องน้องไปด้วยนะครับ
แล้วก็มีแต่สายบุญครับนะ
เดินแพ นะครับรถแพ นะครับ
ใครที่มองรถบรรทุกในแง่ลบก็ มองใหม่นะพี่น้องนะ
บวนแพ ใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับเบอร์โทรข้างรถนะครับมาดู
ถ้าไม่มีรถบรรทุก
ครับวัดทุ่งห้อง
ประเทศบ้านเมืองก็ไม่เจริญหรอกครับ
สุพรรณบุรี ของดีเมืองสุพรรณนะครับรถแบบนี้
นะ เอ้ย ต้นมะขามเอาไว้เด้อ
ที่ดูดีเป็น
โอ้จะตัดต้นไม้เขาแล้ว
ถ้าไม่มีจักรกลหนักบ้านเมืองก็ไม่เจริญหรอกครับ โอ้12 ล้อครับ สุนชัยนครปฐมอูดังอูดัง เสื้อขาวโบกรถดีๆหน่อย <laughs> เออโอ้ไม่เป็นไร ไม้ตายไม้ตาย อย่าไป ต้นไม้จะเยอะไปหน่อยนะ นี่อันนี้ก็เป็นรถของศูนย์อีซูซุนะครับอู่ทอง บริจาคปูน50 ลูกเหรอคันนี้โอ้สุดยอดครับอีซูซุ โอ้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 เกือบครับเกือบ <laughs> FM 3M นี่ครับ เอายกได้ยกได้แย่เอา เฮ้ยตะลุม เฮ้ยตะลุมนะพี่น้องนะ นี่ ลงเลยลงเลย คันนี้ล้างมาอย่างเงาเลยกัสซี คันนั้นยกดัมไม่ขึ้นครับ PTO ไม่ทำงาน มา ยาว อูดสุโขทัย นี่อูดสุโขทัยครับ อู้ดูถังน้ำมัน แหม270ครับพี่น้อง เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆ สวัสดีครับ ชื่ออะไรนะ
ออยครับ
ออยมาจากไหนอ่ะ
สิงห์ครับพี่
สิงห์อะไร
สิงห์บุรี
อ๋อเรียกว่าสิงห์ไฮเทค <laughs> วันนี้มาโบกรถใช่ไหมเนี่ย
ครับ
วันนี้มาโบกรถเหรอ
ก็ช่วยๆกันครับ
อ๋อช่วยๆกัน
ช่วยกันไป
ช่วยๆกันไป เดี๋ยวปิดท้ายครับพี่หลงครับ คันนี้ สุดจัด ประหลัดบอกนะครับ สวยงามมากครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวเราไปทักทายกันหน่อยเขามาจากไหน สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับเสีย มาจากไหนครับเนี่ย ฮะ สุพรรณ ไป เขาห้ามใช้เสียงครับ อุ้ย โอ้ยังเหลืออีกคันครับนี่เดี๋ยว ฟูโซ่ หมอใหญ่ โอ้ย อย่าไปอย่าไปลูกแม่ มา ปิดท้ายกับคันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ฟูโซ่ออกก่อนไหม มาพี่ออกมาก่อน
ก็ลงทรายนะครับผม
เสียงโบหวานมากคันนี้220แรงม้าครับ
ไปเดียวเอาอยู่ครับพ่อ
มา ท่อเยอะจริงๆคันนี้ โอ้ย นี่ ว่าไง FC พี่หลงสุดจัดไหมคันนี้
จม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 
ระวังระวังโอ้โหเสาสูงมาก ไม่มีจมครับงานนี้ เอายก
งานนี้ขัดใจวัยรุ่น ขัดใจวัยรุ่น
นี่แหละ มันคือสวรรค์ของวัยรุ่นครับพี่น้อง สวัสดีครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ